สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Ploywy Review กันค่ะ EP นี้นะคะ ใช่ค่ะ เรายังอยู่ในโหมดของใช้ในการทำงานของเรานะคะ ก่อนหน้านี้มีรีวิวตั้งแต่มีเก้าอี้ทำงาน โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มี พวกแบบเบาะรองนั่งอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ นี่จ้า ตอนนี้อัปเกรดมายังนี่จอมอนิเตอร์แล้วค่ะทุกคน ซึ่งจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ LG เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้เพื่อนๆดูว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันจ้า
ระหว่างชมเรา unbox สินค้านะคะ เราขอพูดถึงรายละเอียดสินค้าตัวนี้นิดนึง ตัวนี้นะคะจะเป็นจอมอนิเตอร์ของแบรนด์ LG รุ่น MyView 27 นิ้ว 27U511SA-W จอของรุ่นนี้นะคะจะเป็น IPS Full HD Refresh Rate ที่เขาให้มานะคะ จะอยู่ที่ 100 Hz ด้านหลังของหน้าจอตัวนี้นะคะ จะมีช่อง HDMI มาให้ 2 ช่อง แล้วก็มีช่อง USB มาให้ 2 ช่อง น้ำหนักของหน้าจอบวกขาตั้งนะคะ จะอยู่ที่ 5.6 กิโลกรัม และเดี๋ยวนี้นะคะ LG เขามี On-Site Service แบบ 3 ปีเต็มค่ะ ให้กับ LED TV กับ OLED TV ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็นับรวมด้วยจ้า
ภายในกล่องนะคะ แกะออกมาเราก็จะเจอกับจอมอนิเตอร์ค่ะ อันนี้เราคว่ำหน้าไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องประกอบกับขา แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ที่เขาให้มาก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นตัวฐาน อันนี้เป็นตัวขาที่ไว้ต่อกับตรงนี้ สายชาร์จของเขานะคะ ซึ่งชอบมากเพราะมันเป็นสีขาว แล้วก็อันนี้เป็นสายต่อกับ เขาเรียกไง สาย HDMI นะคะ มีน็อตมาให้ 3 ตัวนะรีโมทคอนโทรลของเขานะคะ จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย สวยมาก นี่จ้า แล้วก็นี่มีปุ่มแบบ Netflix Disney Plus ด้วยนะคะ ดูดิ คืออุปกรณ์ของเขามันจะมาเป็นแบบโทนขาวแบบนี้เลยทุกคน คือชอบมาก เอาล่ะ เดี๋ยวพลอยจะไปประกอบตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าประกอบยังไงกันบ้าง ตามคู่มือที่เราดูนะคะ นี่เราจะเอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปในช่องนี้แบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ เราจะเอาใส่เข้าไปใช่ป่ะ แต่ก่อนใส่อะ นี่มันจะมีสติกเกอร์แปะตรงนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะลอกออก มันจะเป็นสติกเกอร์บอกเฉยๆว่าแบบให้ใส่น็อตตรงนี้นะคะ แต่เราจะเอาออก ตืด เอาออกเลย แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้นะ ปื๊ด ตรงไหมอะ เหมือนจะเอียงๆนิดนึงนะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ ต้องกดให้มันลงไปเรียบแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน็อตที่ได้มานะคะ มาไข จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แผ่นนี้เอามาเสียบเข้าไปตรงนี้ โอเค พอเสียบเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้น็อต ที่เขาให้มาอันนี้มาขันตรงนี้ โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อย จ้าดา เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจอมอนิเตอร์ที่เราประกอบเมื่อกี้นะคะ เป็นไงบ้างสวยไหม ชอบมาก คือดูจากคลิปรีวิวมาหลายคลิปมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบชอบมาก ยิ่งมาเจอของจริงก็ยิ่งคือแบบชอบไปชอบไปอีกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นโทนแบบสีขาวอย่างที่เพื่อนๆเห็น มันจะเป็นขอบสีขาว ฐานสีขาว อุปกรณ์สีขาว ดูดิ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นโทนสีขาวหมดเลย คือแบบชอบมาก แล้วคือราคาดีมากทุกคน อันนี้เราสอยมาราคาประมาณ 5,000 ต้นๆนะ ต้นแบบหลักแบบ100-200นะ คือแบบ ชอบมาก เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสลับที่กันนะคะ คือเราตั้งใจกะว่าเอาจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ มาวางแทนตรงตัวที่วางแท็บเล็ตของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลย มาแล้วค่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะ เราจะมาลองใช้รีโมทของ LG นะคะ ดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้เราจะมาลองกดเปิด มันจะมีปุ่มเปิดมานะคะ เมื่อกี้เรากดไปนี่ ก็จะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจจะเพิ่งเปิดเครื่อง ยังไม่รู้นะว่าปกติใช้เวลานานแบบนี้ไหม แต่อันนี้เพิ่งลองเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องดูนะคะ ซึ่งตัวรีโมทของเขาอะเพิ่งเห็นว่ามีอักษรเบรลด้วยทุกคน ดีจังเลย แต่ว่าเขาจะมีอักษรเบรลแค่ตรงตัวปุ่มเปิดนะ แล้วก็ตัวตรงเนี้ย แค่นั้น มาแล้ว อันนี้นะคะเขาก็ กดปุ่มตกลงเลื่อนรีโมท นี่นะ โอเค อันนี้ก็จะมีให้เลือกภาษานะคะ แล้วก็ภาษาไทย เลือกหรือยัง แสงสวยมาก สีสวยมาก นี่นะคะ มันก็จะมีในส่วนของแบบทำงานหน้าจอใหญ่ มีเกมดนตรี Home Hub กีฬาแก้ไข แล้วก็นี่อะค่ะ มีเน็ต พวก Netflix อะไรพวกนี้ มีช่องวัน มีอะไรแบบ แล้วก็สามารถเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้ เข้าเว็บได้ นะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จบแล้วจ้า ฉันก็คือมานั่ง unbox ของที่สั่งมาเนี่ย เอาตรงกระเป๋าตังค์แห้งแล้วนะ ช่วงนี้ช้อปปิ้งเก่งมากทุกคน ก็คือซื้อของ แต่มันจำเป็น ก็คือมันสามารถต่อยอดงานที่เราทำได้ มันสามารถเอามานั่งตัดต่อคลิปได้ แล้วก็มันสามารถช่วยให้เราแบบอาจจะไม่ต้องนั่งตัดงานแบบเพ่งสายตาที่มือถือ ก็จะช่วยให้นั่งไกลขึ้น <chuckles> มันมีข้อดีเยอะนะคะ ดังนั้นเราก็เลยสอยมา จากตอนแรกแบบลังเลนานมากว่าแบบจะเอาดีไหม ดูมาประมาณ 2-3 เดือน <chuckles> ไม่ซื้อสักที ก็สุดท้ายก็ซื้ออยู่ดีนะคะ ดังนั้นก็เลยวันหลังซื้อเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูนาน หยอกๆค่ะ ตัดสินใจซื้อตัวรุ่นนี้นะคะ เพราะว่า 1 คือหน้าจอสีขาว ขอบสีขาวเห็นเปล่า คืออุปกรณ์ทุกอย่างสีขาว คือชอบ โดนใจแล้ว 1 สิ่งที่ 2 ก็คือมันสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ เชื่อมต่อกับแท็บเล็ตได้ อย่างที่ 3 ก็คือราคาอยู่ในงบที่คิดว่ายังพอเอื้อมไหว เพราะจริงๆอะเราดูของ Samsung ด้วยนะ Samsung มันจะมีตัวรุ่นที่เป็นสีขาวแบบเนี้ย แต่ว่าราคาคือ โอ้โฮ ราคาไปไกลมากเลยนะ ราคาแบบแพงอะ ราคาก็คือ 10,000 อัป ดังนั้นตัวนี้ไม่ถึง 10,000 ราคาอยู่ประมาณ เราสอยมาราคานี่ให้ดู 5,000 ประมาณ 5,100 กว่าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ 5,100 5,200 นี่แหละ ราคาเนี่ย เพื่อนๆ ราคาดีด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งพิกัดร้านที่พลอยสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ ก็สามารถไปกดสั่งตามก็ได้ หรือว่าจะไปสั่งที่ LG โดยตรงก็ได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน ก็คือเราไม่ได้สั่งกับของ LG โดยตรงนะคะ เราสั่งเป็นร้านแบบ ร้านใน Shopee นั่นแหละ เห็นมันถูกก็เลยสั่ง แต่ถ้าสั่งกับ LG โดยตรงนะคะ มันก็อุ่นใจกว่าเนาะ แต่ว่าเราถามร้านแล้วเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นประกันของ LG เขามีประกันของ LG ให้เป็นแบบ on-site นะคะ ก็คือมาถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็เข้ามาที่บ้านเลย เขากระชับมิตร <chuckles> เข้ามาดูแลแบบถึงบ้าน ประมาณนั้นนะคะ ก็ให้ประกันมาถึง 3 ปีด้วย เลิศนะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จบแล้วค่ะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรมาอีก ตอนนี้กระเป๋าแบนมาก กระเป๋าตังค์แบนมากนะคะ จะพยายามประหยัดตังค์ จริงๆ ปีนี้นี่มีแพลนแบบอยากจะลดค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น ซื้อของสะบัดเลยปีเนี้ย พอแล้ว สำหรับปีนี้พอแล้วของชิ้นใหญ่ นี่คือของชิ้นใหญ่สำหรับเรานะ <chuckles> อันนี้คือของชิ้นใหญ่สำหรับเรานะ เรารู้สึกมันใหญ่มากแล้ว โอเค สำหรับ EP นี้ไปแล้วค่ะทุกคน ใครชอบคลิปพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ